เซอร์กุ้มชาวซารานองฮาลองชิลวันนี้เราได้รับคำท้าเว้ยเฮดร้านเดิมที่เราเคยมาแล้วนั่นก็คือร้านแซบบักแปดแสนหรือว่า wording ที่เราใช้ตอนนั้นก็คือแซบเดอีลาเอ้ย อีลาเขาบอกว่าบังรบกวนมา challenge กับเราหน่อยเขามีเนื้อถาดใหญ่ถ้าเรากินหมดไม่ต้องจ่ายตังค์
จริงไหม
จริงกิน 2 คน
เฮ้ย เออ
เดี๋ยวไปดูถาดกัน
แล้วเขาให้เวลาเท่าไหร่อ่ะ
ให้เวลาเนี่ยเดี๋ยวเขากำลังจะคำนวณอยู่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาคงมาบอกว่าอย่างพวกมึงอ่ะต้องกี่นาทีดี
เออ เออ
ชั่วโมงหนึ่งคงไม่ได้
เออ
เขาจะ challenge กา
ก็คืออันนี้เขาจะให้ลูกค้ามา challenge กับเราจริงๆใช่ไหมก็คือแบบเขาจะเปิดเป็นโปรโมชั่นนี้เลย
ใช่ ใช่จะเปิด เป็นโปรโมชั่นนี้เลยถาดหนึ่ง 2 คนถ้ากินหมดภายในเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกติกาแต่วันนี้เขาชวนเรามาดูนี่ด้วยเฮดดอกทานตะวันไปดูก่อนปะ
อ๋อ
ดอกทานตะวันหันมองเชฟมารุตเขาชวนเรามาดูดอกทานตะวันเขาบอกว่าตอนนี้กำลังงามสะพรั่งเลยดูจะกินตะวันไปเยอะนิดนึงมันจะเหี่ยวเหี่ยวหน่อย
อ๋อ มันดอกเดียวกับเมตรียไหม
เม็ดดอกแยเดี๋ยวมาดิวได้นะมามินุชมาดิวกับดอกทานตะวันได้ที่มาดูทานตะวันดูอะไรเนี่ยมันเป็นการย่อยหรือว่าเป็นการ
เยอะเลย เออ
warm ร่างกาย
อ๋อ
ในการ challenge ครั้งนี้ของเราเขาบอกว่าเนื้อถาดยักษ์กับคน2คนเนี่ยคุณจะทำได้หรือเปล่า2คนก็คือมี
อ๋อนี่คืออันนี้ผมต้องกินด้วย
กินดิยิงคนเดียวไม่ไหว2คน <laughs> warm ร่างกายหน่อยดอกทานตะวันเป็นแค่กุศโลบายให้มันย่อย
อ๋อ
ปะอันที่เคยขี่มา อุ้ยทัก <laughs> มึงมาโชว์จะบอกทำไม ดอกก็เหี่ยว กินแสงมาเยอะที่เดียวเฉียว เหี่ยวหมดแล้วเชฟมารุดเอ๋ย อุ้ยแต่ว่าตอนบานๆมันคงจะสวยน่าดูเลยนะ
เออเออ
สงสารเขาเหมือนกันแหละเขาเรียกเรามาดูแต่ว่าพอมาดูวิวอ่ะเฮ้ยมันสวยนะมันสวยนะสำหรับแซ่บบักแปดแสนเดี๋ยวไปดูเขาเลยดีกว่านิดนึงเป็นการย่อยเหมือนคนกรรมกรแรงงานทำงานมาอยู่ในแดดอย่างเงี้ยเพื่อที่ได้กินเยอะๆไงไปดู
เออ
challenge เมนูเขาดีกว่าหนึ่งคนชีวิตไม่ยัน หนึ่งเท่านั้นก็คงไม่ตายแซ่บบักแปดแสนเขามีนี่ด้วย
เฮ้ยมีซุ้มแล้วเว้ย
มีเหมือนซุ้มมีการบรรยายศาสนาเป็นระยะระยะนะทำดีละเลยเดี๋ยววันนึงเนี่ยถ้าเกิดซานองจะ
อ๋อ
meeting อ่ะที่เนี่ยอาจจะเป็น location แรกเว้ยสัก 7,000 คนน่าจะจุได้นะ
200หายได้ก่อน
โอเคย่อยครบละมาละเดี๋ยวอาหารมากูโคตรหิวอะเนี่ยกระติดเดียวกูว่าน่าจะได้เลย899ก็ไม่น่าจะเยอะหรอกรู้สึกว่ามันจะชิวๆเกินไปหรือเปล่าไม่รู้15
เออ
นาทีครึ่งชั่วโมงวันครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ดูจากรูปแม่งเล็กนะเว้ยแล้วจะให้เรากินได้ไง
เล็กกระต่อยเดียวมันดูถูกเกินไปผมกินมา101 7ย่านน้ำอีล่าเอ้ยอีล่าเฮ้ย โคตรใจ อ๋อนี่คือการ challenge ใช่ป่ะ
เนี่ย
เอ้ยกูว่ามึงมีตังค์มั้ยเนี่ย ไอ้บางมันมองงงเลยเว้ยแล้วมึงจะแดกกันยังไง กำลังจะเริ่มเฮดเชฟมารุต owner ของแซ่บบักแปดแสนเขาเอามาเสิร์ฟ Blue Storm เขาบอกว่ามันเป็นเครื่องดื่มคล้ายๆกับเพิ่ม energy ก็คือเพิ่มพลังเหมือนกับกระทิงแดง
เออ อย่างเงี้ยนะ
แล้วรสชาติแม่งโคตร happy เลยว่ะ
นี่เขามาตัดกำลังเราปะวะ
เขาบอกว่ากินเพื่อที่จะให้เกิดความคึกแต่เนี่ย899ลองสั่งมา2คนเดี๋ยวแป๊บนึง
มันจะมีแบบ899 9 9 9 9 คือจะเป็นมีซีฟู้ดด้วย
เป็นซีฟู้ดด้วย
ถ้ากินหมดภายใน19 นาที2 คน
19 นาทีถ้าคุณ success ปุ๊บคุณได้เนี่ยกินไปเลยเดินกลับบ้านไปเลยคุณกินเสร็จปุ๊บ success เดินกลับบ้านเลย
คือมันจะมีอะไรมั่งที่เขาให้กินก็คือแค่ตรงนี้แล้วมีผักอะไรไหม
มีอันนี้ นี่แล้วก็มีผักอันนี้อีกอันหนึ่ง
ผักอันไหนอ๋อ
กินให้หมดนะถ้าสมมติกินไปปุ๊บเหลือโหระพาอยู่เงี้ยไม่ได้
ได้ก้านหัวละพาได้คุณกินไหม
การหัวกาไม่เป็นไรกินการหัวพามันก็งอกในท้องดิ
อ๋อ
ตื่นเต้นว่ะเฮดจับเวลาแล้วเหรออย่าเพิ่งดิเดี๋ยวให้กรรมการนี่เขามีกรรมการ
เออให้ทีมงานจับ นี่แล้วกินภาษาใครอะ
กิติมศักดิ์เชฟมารุต
เชฟ นี่ได้ยินชื่อมานานแล้วนะ
หูย
เออ
เนี่ยเชฟมารุต
นี่ตัวจริงเนี่ย
ออกมาเผากันชัด
ใช่อยู่คอมพานีบีแล้ววันนี้เขารีบกลับมา
อ๋อ เนี่ยเมืองหลังเมืองโตเลยเขาเนี่ย
มึงอย่าพูดเยอะเขามาจับเวลาวันนี้เขามาในฐานะกรรมการที่จะ
กรรมการอะไรครับอีกรอบนึง
challenge วันนี้ไง
เราจะทำอะไรครับวันนี้
เนี่ยวันนี้เราจะกินเนื้อถาดเนี่ยให้หมดภายใน19นาที
19 นาที
19นาทีเนี่ยคุณจะกินถาดเนี่ยฟรีไปเลยแต่ถ้าไม่หมด
อ่า
จ่ายดิ
แต่จ่ายก็คุ้มนะ
899
899ก็ไม่แพงนะ
899ไม่มีซีฟู้ดแต่ถ้า999มีซีฟู้ดแล้วแต่ให้คุณเลือกเอาแต่ถ้าถาดเนี่ย2คนนะฟรีแล้วก็กำลังจะเริ่มการแข่งขันโดยกรรมการกิตติมศักดิ์แค่เขาเอานิ้วโป้งเนี่ยไปกระดิกที่โทรศัพท์
อ่า แล้วเราจะเริ่ม
ทุกอย่างจะเริ่มขึ้นพร้อมหรือยังครับเชฟ
ๆผมต้องถามผู้เข้าแข่งขันแล้วครับพร้อมหรือเปล่า
ใช่
พร้อมครับ
เริ่มครับ
เริ่ม
เริ่มแล้วไอเฮดรูดไอเฮดรูด ว่ามันหมดว่ะรูดเลยเฮดอ่ะเชฟมารูดเขาก็กินไปกับเราด้วยดูดิเขาก็หิวหิวแต่ฉันกินกับตัวเองไม่ได้เพราะว่าอันนี้คือการ challenge
ข้าวเที่ยงตอนกี่โมงไม่รู้เฮ้ยข้าวเช้าข้าวเช้า
เดี๋ยวเราเริ่มก่อนคำแรกเนื้อออสเหมือนเดิมนะ
เนื้อมันอร่อยว่ะ
อิ่มว่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปไปดิ
เดี๋ยวผมเอาเนี่ยลงไปก่อนดีกว่า
จะครึ่งถาดแล้วไปนาทีเดียวเอง
เฮ้ยผมว่าได้นะ19 นาทีเนี่ย
โอ้ยชิวๆเอ้ยไอเฮดมึงอย่าพึ่งข้างในเนี่ย
โอ้โหนี่ตัดกำลังนี่
มึงดูมันมีเนื้ออยู่ด้วย
มีตัดกำลังข้างในด้วย
นี่ไงค่อยๆลวกค่อยๆลวก
ถ้ากินเนื้อดิบก็ไม่ผิดกติกานะเพราะยังไงก็ได้ให้หมด
อ๋อ
อ๋อ สายซอยจุมาผึ่งลูดไปเลย ลูดไปเลยได้เฮด อร่อยว่ะ เผ็ดเอาจริงป่ะ
อืม
ไม่หมด
จริงไหม
จริง
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
ขอหยุดเวลาก่อนได้ไหมถ่านไม่ร้อนอ่ะถ่านไม่ร้อนครับผม เจ๊มนุษย์บอกมึงอะไรผมมึงอะไร นี่กี่นาทีแล้วครับ
อุ้ย2 นาทีครึ่งเอง
โอ้ ย 2 นาทีครึ่งไอ้เฮ็ดมึงไม่ต้องรีบขนาดนั้นเหลืออีกนิดเดียว5 นาทีหมดลบทิ้งถ่ายใหม่ให้เหลือ7 นาที
เชฟกี่นาทีแล้วครับ
ตอนนี้ผ่านไป7นาที23วินาทีครับ
เฮ้ยฟาฮัดจะเฮ้ยฟาฮัดไปไหน
ย่อยหน่อยเฮ็ด เปลี่ยนบรรยากาศ ว่าต้องย่อยบ้างไง
7 นาทีแล้วเร็วมาช่วยกันเร็วเฮ้ยใกล้หมดแล้วเว้ยใกล้หมดแล้ว
ตอนละ
ผมว่าทัน19 นาทีทัน
เชฟมารุเริ่มหน้าซีดแล้วเฮ้ยมึงจะหมดแล้วเหรอวะ
เออ
ได้ไหมหมดนี่หมายถึงผักเผือกอะไรต้องหมดนะ บิสมิลลาห์
สองสาม เชฟไปกี่นาทีครับ
17แล้วครับ
เฮ้ย2 นาทีแล้วดูที่เราเหลือดิ
กินดิมึงอ่ะเอามานี่ต้องมามึงกินมึงดิเฮ็ดกระแทกเร็วกว่านั้นดิเฮ็ดกระแทกเลยเหมือนที่มึงเคยกินอ่ะเฮ็ดกระแทกกันดิเฮ็ด
ไม่ไหวแล้วว่ะ
1,000เลยนะเว้ยมึงมีตังค์ไง
หนีดิ รถอยู่ตรงนี้
เชฟขับเว้ย เชฟขับหนี เร็วดิเอางี้เราเอาใหม่อีกนาทีครึ่งพอเราผมตักเสร็จปุ๊บผมลวกไว้ให้คุณเลยพอเราผมกินเสร็จคุณต่อเลยนะมันต้องมีแผนเว้ยเฮ็ดเฮ้ยอีกนาทีครึ่งทันเว้ย
เหลือไม่ถึงนาทีนะ
ตอนแรกนึกว่าผักอยู่ตรงกลางเนี่ยที่ไหนได้
เออ มีหมกกล้วย
มีหมกเนื้อเฮ้ยแต่เราเหลือกล้าแล้วนะแต่ว่าแม่งไม่ไหวจริงๆว่ะ
เออ เออเขียนเชฟ
อีก30วิสุดท้าย
ไปดิ
ไม่หมด ไม่หมดว่ะ
ไม่หมดใครจะไม่จ่ายเลยตั้ง800เดี๋ยวกุญแจรถอยู่ไหนเอาไปเร็วดิ มาเลย
ขับรถไปเลยขับรถไปเลยขับรถไปเลย ไป
ปิดประตูดิปิดประตูดิ ไป ไปเร็วดิ โอเคถ้าใครอยากจะมา challenge ก็ได้นะแล้วเจอกันซารานองฮาลองชิล
ไปไปแล้วเชฟมาเชฟมา
ไปเร็วดิ